ยอย่าลายคนเลี้ยรถแล้เนี่ยเห็นไหมนเนี่ยเนี่ยเริ่มมาแล้วคนปิ้งไก่ป่ะกินปิ้งไก่

Vương con này con nè Nó nó nhỏ Cái này đây Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ต่อไปเบียงปักหลกํลังขึ้นอะไอย่างไรล่ะเนี่ยเนี้ยเนี้ยรถมาคันเดียวนี่บอก เอาเครื่องขึ้นก่อนเครื่องแล้วเอาใส่นี่แล้วคนจิงเบากันคนค่อยว่ากันเถอะลัะจัดเข้าดีๆเลยจัดเข้าดีดๆเอ่งเต่งนะ กับแมงปักลายะเก็บตัวยางน้าเไบตัวยงเดินได้เมื่อไรเรื่องไว้แล้วครัเปลี่ยนเนี่ยเขาเก็บตัวยาง kata kana itu paket deh ayo buka deh ayo terus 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 paket bajak kan baru terus masuk